ขอนำท่านผู้ชมมาดูคู่นี้กันนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับ อืมบังดี้ครับ เจอเจอกันกับกรปากน้ำครับอืม น่าจะยื้อกันที่สิบสามแต้มนะครับ
ไอ้พม่าตรงที่ทำชลบุรี
เรามาช้ากันนิดหนึ่งนะฮะสวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับ แต้มอยู่ที่หกต่อห้าครับ อืม บังดี้ครับสไตล์นี้เลยครับ มีเกมเก๋าเหมือนกันครับสไตล์ของบังดี้ครับ นี่ฮะบังดี้ครับ
ถ้าไม่ได้ไปรามอินทราก็มานี่ได้นะครับ ไปใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหน
แต้มอยู่ที่ห้าต่อหกครับ เกมเสิร์ฟอยู่ที่ บังดี้อีกแล้วครับ อืม เหลี่ยมนี้มีอยู่ว่าเสิร์ฟหลังเท้าข้ามฟรีสไตล์ไม่หลุดนะฮะ เนี่ย เจากรปากน้ำครับในตำนานเลยนะฮะ
ไม่เห็นนะครับ ปวดเรื่องอะไรครับ ไม่เสียนะครับ
เฮ้ยอย่าไปดมยาดมดิเดี๋ยวเขาอ่านกินเขา
นะครับ
ดมยาดมรถจะเป็นลมครับ
เสิร์ฟหลังเท้าข้ามฟรีสไตล์นะครับ ในแผนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแผนถนัดของบังดี้เลยครับ แต้มอยู่ที่หกต่อห้าครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่ก่อนอืมบังดี้ยังเปิดด้วยแปรสวยครับ โอ้ลูกนี้ครับ อืม
ปิดได้ไหมปิดได้ไหม
เป็นเจ็ดต่อห้าเลยครับห่างกันที่สองแต้มครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อห้าครับ อืม บังดี้นี่ก็คือเป็นตะกร้อที่อยู่ในตำนานอยู่แล้วนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าข้ามฟรีสไตล์นะครับ แอดมินเอกครับ
สวัสดีครับบ้านใกล้กันครับแอดมิน ภาพและเสียงเป็นไงครับชัดเจนหรือไม่ครับ
แต้มอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่บังดี้ครับ ห่างกันที่สองแต้มนะครับสิบสามแต้มครับอืมเปิดด้วยซ้าย ค่อนข้างที่จะมีปัญหาครับกับเกมเปิด โอ้โห นี่ดูชุดครับบังดี้ฮะ
ไปฟังนี่
โดน โดน
จับมาเลยฟังนี่ผมผมเหลี่ยมตาละ
ชุดของบังดี้ครับ
ปลายเท้านะครับ ลูกออกไปนะครับลูกนี้
แต้มอยู่ที่หกต่อเจ็ดครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่บังดี้ครับ
สองไม่มีเดียว
เกมเสิร์ฟนี้ เปิดด้วยซ้ายค่อนข้างเสียหายครับ ยังมาได้ฮะจังหวะนี้ เอาเลยครับบังดี้หนึ่งสองเอาลูกนี้โอ้โห มาเลยครับจังหวะของบังดี้ครับกับเกมเอาตัวรอดได้ดี จังหวะเมื่อสักครู่ครับ อืมเป็นเจ็ดเท่าครับ วันนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้แต่งตัวเฟี้ยวเลยนะครับ
เริ่มเป่า
แต้มอยู่ที่เจ็ดเท่าครับ อืมเปิดด้วยซ้ายโอ้โห นี่ฮะ
ใจนะครับบอกหมอเติมอย่างเดียว ปีศาจบอกว่า เอาไหมนะครับปีศาจบอกนะครับ เสียงหล่อชัดเจนครับขอบคุณมากครับเสียงหล่อแต่ว่ายูนครับ
แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ อุ้ยเข้าขวาครับอย่างง่ายนะฮะ
เขียวครับ
อืม ก่อนนี่ก็ถือว่าเป็นตะกร้อในตำนานอยู่แล้วครับเสิร์ฟฟรีสไตล์ครับเจ้าตัวนี้ต้องยืนคู่กับทางด้านของเจ้าวิทย์ปืนใหญ่เท่านั้นนะครับอันตรายมากครับในอดีตนะ ห้าปีที่แล้วก็ถือว่ายังฟอร์มสดครับแต่วันนี้เนี่ยเจ้าตัวนี้มาเดี่ยวแปรข้าม เดี่ยวเสิร์ฟหลังเท้าครับจะเจอกันกับบังดี้ครับ บังดี้ฮะโอ้โห
เกี่ยวได้
บอสป่ากี่ตัวเอาแม่ใส่ตัวดีกว่า
แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ บังดี้ครับ วันนี้เรามาช้ากันนิดนึงนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับแล้วก็เพจบางกอกตะกร้อ Official ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ
สายสันตอนสายครับ
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับ อืมไม่กล้าที่จะเสิร์ฟครับ จังหวะของทางด้านกรปากน้ำครับ บางดีก็ต้องโชว์ฟอร์มให้สุดยอดเลยครับ แต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับ บางดี อืม เอาแล้วครับเปิดขึ้นสูงครับ กรปากน้ำเอาเลยครับบางดี โอ้โห เกมเตะกรนี่มีอยู่แล้วนะครับในเกมทำครับ
บ้ามาไหมครับไม่มาครับ
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับ เปิดด้วยขวาได้ดีฮะยังไม่มีจุด ผิดพลาดในเกมเปิดนะครับจังหวะของบังดี้
เป็นมวยก็กล้าครับกล้าที่จะ
วันนี้เจ้าตัวใส่เสื้อของ ทีมงานเพชรเกษมหกสิบแปดแล้วครับ
เสกสรรแล้วนะครับ
บังดี้
ผ่านกรไปได้นะครับ
บังดี้ชัยภูมินะครับ
หลังเท้าล่างนะครับ
แปดต่อเจ็ดครับ อืม พุ่งแบบนี้หนึ่งจังหวะครับดูฮะ กรปากน้ำครับ
เตะทัดเน็ตลงไป
เสียดายครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับ บังดี้จังหวะนี้ได้ไหมฮะอุ้ยเปิดด้วยซ้ายได้ดีครับ โอ้โหลูกนี้ครับ คือเราต้องบอกว่าความฟิตของกรเนี่ยก็ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เกี่ยวซ้ายได้อย่างสวยนะ
โอ้โห อาจจะมีเกมรับก็จริงนะแต่จังหวะของบังดี้เนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าบังดี้เนี่ยในสไตล์ เสิร์ฟหลังเท้าแล้วก็ข้ามฟรีสไตล์นะครับ
เอาแล้วครับ
เสิร์ฟแปรเจ้าตัวไม่เอานะครับ
ท้ายนะครับน้องเบลบอกว่าเล่นร้อยเดียว
อือหือบังดี้วันนี้ เอาแล้วครับแต้มอยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่เจ้าบังดี้อีกแล้ว โอ้โหลูกนี้ครับ
มีน้องกรหน้าได้แต้ม
อือหือ
เกี่ยวได้นะครับแต่ว่า
ออกครับจังหวะเมื่อสักครู่ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับเกมเสิร์ฟอยู่ที่ กรปากน้ำครับ น่าจะยื้อกันที่ไม่น่าจะเกินสิบสามแต้มนะครับเจ็ดต่อแปด บังดี้สไตล์แบบนี้อยู่แล้วครับบังดี้ฮะสะกดไว้เลยครับ ฟอร์มล่าสุดนี่เจ้าตัวเนี่ยชนะ ป๊อกภูกระดึงมาแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับ ในเหลี่ยมนี้เนี่ยเจ้าตัวนี่ก็ต้องบอกว่า แพ้ยากนะครับในเหลี่ยมหลังเท้า เสิร์ฟหลังเท้าข้ามฟรีสไตล์นะครับของบังดี้เป็นเหลี่ยมที่ถนัดอยู่แล้วนะครับ แปดต่อเจ็ดครับ อืม <laughs> เป็นสองครั้งครับกับเกมเสิร์ฟนี้ครับกับจุดผิดพลาดของเกมเสิร์ฟของบังดี้ ค่อนข้างที่จะกดดันทางด้านเกมเสิร์ฟบ่อยครั้งครับ
แต้มยังอยู่ที่ เจ็ดต่อแปดนะครับ
อยู่ที่เดิมครับเจ็ดต่อแปด
ก่อนต้องขอเวลา
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อแปดครับบังดี้เปิดด้วยซ้ายครับเอาเลยครับโอ้โห ลูกนี้ครับ
ทักทายรณชัยนะครับ อา มา อามาตภูศรีนะครับเอาแล้วครับน้องกรตีเสมอได้แล้วครับ เป็นแปดต่อแปดนะครับ
แต้มอยู่ที่แปดเท่าครับ
ก่อนได้เสิร์ฟก่อนเสิร์ฟ
จี้อีกแล้วครับจังหวะนี้ครับบังดี้
ครับให้หน่อย
โอ้โห พลาดไปเองครับกับเกมรับนะครับ พยายาม control ตะกร้อขึ้นให้ ขึ้นให้จังหวะมันได้อยู่แล้วครับแต่จังหวะมันไม่ได้ครับจังหวะเกมรับของบังดี้
สายสามนะครับ
เอาเลยครับค่อนข้างมีปัญหากับเกมรับอีกแล้วครับ
แรกนะครับโอ้โหเก้าต่อแปดนะครับ
อืม
บังดี้ เอ่อใจร้อนเกินไปหรือไม่ครับ
เอาแล้วครับแต้มอยู่ที่สิบต่อแปดครับก่อนปากน้ำขึ้นนำอีกแล้วครับสองแต้ม อืม บังดี้ครับ โอ้
เกมที่สามเกมที่สาม
ก็ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยบังดี้นี่ก็พยายามอย่างเต็มที่เลยครับกับเกมในการ control ตะกร้อเข้าไปบนหน้าตะข่ายครับ คือตะกร้อเนี่ย เสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีสไตล์ใน weight เดียวเนี่ย basic ยังไม่พอนะครับพละกำลังคุณต้องได้นะครับ พื้นที่แคบๆเนี่ยต้องมีพละกำลังที่ พอเหมาะพอควรนะครับ กับการแข่งขันนะครับ แปดต่อสิบนี่ฮะเอาแล้วครับ ยากไหมจังหวะนี้
เขียว
เอาบังดี้ครับเปิดด้วยแปรขวาง่ายๆแล้วครับบังดี้มาแล้วครับ จุดแบบนี้มาได้เหมือนกันครับจังหวะของเจ้าบังดี้ โอ้โหวันนี้นี่ สุดๆจริงๆครับลายฝอยจริงๆครับบังดี้
เกินไปนี่ครับเมื่อกี้แต่หยอดเบาครับพอดีบังดี้ยืนอยู่ตรงหน้าพอดีครับ ก็เลยเกี่ยวขึ้นมาได้นะครับ ไปขึ้นมาอีกหนึ่งเมตรนะครับ เป็น เก้าต่อสิบ ฝั่ง มังกรยังนำอยู่นะครับ เกมสิบสามนะครับไม่ใช่เกมสิบสองครับ เบลอย่าเสียงดังที่บังดี้ตกใจเอา
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสิบครับ ก่อนปากน้ำทำได้หรือไม่จังหวะนี้โอ้ยเปิดด้วยซ้ายครับโอ้โห ก่อนปากน้ำอาจจะเก่งประเภทคู่นะแต่เจอประเภทเดียวเนี่ยก็
มีเสียงแล้วนะครับ
โดนความสดของบังดี้ในแผนนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานลำบากเหมือนกันนะครับ แล้วเราต้องบอกว่าเสิร์ฟหลังเท้าล่างข้ามฟรีสไตล์นี่เป็นเวทของเจ้าตัวอยู่แล้วนะครับ อันตรายครับบังดี้
ดีนะครับลูกเสิร์ฟถือว่าแรงมากนะครับ เหมือนจะเสิร์ฟฟรีเลยนะครับหลังเท้าล่างแรงมากนะครับเคยรับอยู่นะครับ ถ้าคนไม่มีพื้นก็แตก
แต้มอยู่ที่สิบเท่าครับ เหลือฝั่งละสามแต้มครับบังดี้อีกแล้วครับโอ้โห คู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทันกันนะฮะจังหวะครับ
นี่ครับบางดี้เสียดายมากครับไม่ข้ามครับ
โอ้โห จัดการป๊อกภูกระดึงมาแล้วนะครับ ไม่ธรรมดา
ไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ บอลเสิร์ฟมาครับ
เปิดด้วยซ้ายครับ
ลาก
บังดี้
ลูกนี้ล้น
ก่อนครับโอ้นี่เลยฮะ
โอ้โห ล้นไปง่ายๆนะ
โอ้โหความฟิตของกรปากน้ำ
แตกนะครับ
อือหือ
ตกใจปั๊บบัวใหญ่
เอาเลยครับมาดูเกมต่อครับ สิบเท่า
ไป
อือหือ
ออกครับลูกนี้
จังหวะของบังดี้เนี่ยเราต้องยอมรับจริงๆว่ามีเกมเสิร์ฟที่ก่อกวนได้ตลอดนะแต่ประมาทไม่ได้ครับ
ต่อสิบนะครับ
อืมกรปากน้ำนี่ก็มีจังหวะเหมือนกัน
ป๊อบบัวใหญ่บอก
เหลืออยู่ฝั่งละสามแต้มครับใครจะคว้าเงินรางวัลไปครองครับ
สดกว่ากันนะครับ
แต้มอยู่ที่สิบต่อสิบ
ก่อนเสิร์ฟมาบังดี้
อืม ท้าสายบังดี้ครับ
ลากไปไกลครับลูกนี้
บังดี้โอ้ เอาแล้วครับ อือหือ
ไล่ขึ้นมาเป็น สิบเอ็ดต่อสิบนะครับโอ้โห
ไล่ขึ้นมาเลยครับ
กาแฟหรือยัง
อือหือสิบเอ็ดต่อสิบครับ
เปิดครับดูน้องกรเดียวนะครับกับบางดี้ ที่บังดี้เคยชนะน้องติ๊กมานะครับ
เปิดด้วยซ้ายครับเอาเลยครับค่อนข้างมีปัญหาอีกแล้วครับบังดี้ โอ้โห ยังเอาตัวรอดได้ดีอีกแล้วครับ อือหือกับพื้นที่แคบๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ของบังดี้ โอ้ถ้าโดนแต้มเมื่อกี้นี่โอ้โหไปเลยนะครับ แต้มตอนนี้บังดี้อยู่ที่สิบแต้มครับส่วนกรปากน้ำได้ที่สิบเอ็ดแต้มครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เลยนะครับแต้มอยู่ที่สิบต่อสิบเอ็ด บังดี้ครับจี้ทางด้านซ้ายอีกแล้วครับค่อนข้างมีปัญหาอีกแล้วครับ กรปากน้ำโอ้โห คือเกมรับจังหวะแรกนี่ค่อนข้างมีปัญหาอย่างต่อเนื่องเลยครับ control ตะกร้อค่อนข้างที่จะลำบากครับ ไม่ค่อยได้มาครับ โอ้โหวันนี้ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับความเคยชินกับสนามเนี่ย เราต้องยกให้บังดี้นะครับ อือหือ อืมอีกแล้วครับ บังดี้โอ้กรปากน้ำขึ้นด้วยเข่าซ้ายครับ โอ้โหลูกนี้ครับ อือหือ จะร้อยอยู่แล้วครับกับจังหวะเกมทำเมื่อสักครู่ของบังดี้ โอ้ประสบการณ์จริงๆครับ ประเภทคู่นี่เราต้องยกให้เขาเลยครับกับเกมเสิร์ฟครับกรปากน้ำ เกมหรือไม่เกมครับ สิบสองต่อสิบครับ บังดี้โอ้ยเปิดด้วยซ้ายครับ เปลี่ยนมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โหผลปรากฏว่าบังดี้แพ้ให้กับกรปากน้ำด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบคว้าเงินรางวัลไปครองครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ